สวัสดีค่ะ <laughs> บางทีข่อยก็ลืมตัวได้ข่อยพี่น้อง <laughs> ข่อยว่าก็จะว่าไม่ได้ตั้งใจนะไม่อยากแช่งใครนะคะทุกคนแต่พอเล่าให้ฟัง เรื่องของผลบุญเนี่ยสมมติว่า เราปฏิบัติอย่างเงี้ย แล้วก็ ใครอาจจะมาเห็นอ่ะแต่เขาก็อาจจะแบบ ไม่สาธุหรือไม่อะไรเขาก็อาจจะไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้มาเวลาไปเจอใครทำบุญแล้วก็แบบว่าหรือสวดมนต์ภาวนาได้ยินเสียงอะไรก็ช่างแต่มีความรู้สึกว่า โอ๊ยกลัวนะกลัวเสียตังค์นะ ผลสุดท้ายก็ต้องเสียตังค์มากกว่าเดิมอีกนะอะไรประมาณนี้ค่ะนะ มีไหมใครที่แบบ ทุกวันนี้พี่นะอะไรเป็นบุญเป็นกุศลน่ะ พี่ร่วมสาธุเลย พี่ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยทุกครั้งที่เราสวดมนต์ภาวนาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอ่ะจักรวาลเนี่ยท่านจะส่งนะคะ ส่ง บุญกุศลมาให้เฮาเต็มเพียบเลย คนที่คอยซอยเฮาคุ้มครองเฮาซะนะ อ่ะสำหรับใครนะที่ในเรื่องของผลบุญนะเชื่อเถอะว่าเวลาใครเขาไปทำบุญหรือแม้กระทั่งเราไปเห็นน่ะ นะให้เราไปสาธุค่ะแล้วก็ อวยพรให้ตัวเองได้ผลบุญนั้นนะกับแบ่งบุญแผ่บุญให้ผู้ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆเชื่อหรือไม่ว่ามันเห็นผลทันตาเราจะได้แบบมีความสุขความเจริญเนาะ แล้วก็ผลบุญก็จะได้รับบุญ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนนะมองโลกในแง่ดีทั้ง แง่ดีทั้งเราและเขาแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้บังคับใครเนาะนี่มาเล่าให้ฟัง ว่าผลดีที่เราไปร่วมสาธุกับใครที่แบบ เขาสร้างบุญสร้างกุศลอ่ะมันจะดีต่อตัวเราเองเราก็ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราไปสาธุแล้วอ่ะเราจะได้ เสียตังค์ให้เพื่อนๆหรือเปล่าหรือใครเขาหรือเปล่านะ <laughs> นะก็เคยคิดเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้นะแต่ทุกวันนี้นะตั้งแต่เรียนรู้เรื่องนี้มา ก็สาธุนะก็รู้สึกว่าการสาธุก็ทำให้เราใจเรา ได้บุญด้วยนะคะสมองเราได้บุญด้วย ความโชคดีของพี่นะก็คือการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะจริงๆเนี่ยกี่โมงแล้วไม่รู้อ่ะมันสายแล้วล่ะแต่ว่าเราก็จะอัดคลิปนะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำต่อเนื่องจริงๆเราจะทำก่อนนอนทุกวันเราไม่ได้สวดหลายวันละเราสวดแต่คาถาเงินล้าน เราก็กะว่าจะอัพ ความรู้เนี่ย ลงเพจด้วยแล้วก็ เราจะลองมาเพจนี้คือสายธรรมะ เพจนี้ก็คือแบบเอาไว้สร้างตัวตนเกี่ยวกับเรื่องการกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะ แล้วก็ YouTube เนี่ยก็จะ มีหลายอย่าง <laughs> นะคะทุกคน สวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัวมีพลังครอบจักรวาล ปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิกราบธัมมังวันทามิกราบสังฆัง คำสมาทานศีลห้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ก่อนสวด คาถาพระจักรพรรดิให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยหนุนในการสวด ของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง พี่นิดลืมพูด ก่อนสวดมนต์อ่ะ ให้เราบอกนะ เพื่อนๆโลกทิพย์ด้วยว่า ถ้าหากว่าเปรตสัมภเวสีได้ยินเสียงการสวดมนต์เราสวดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าชอบก็มานั่งฟังด้วยกัน ถ้าไม่ชอบก็ขอให้หลบไป เราสวดเสร็จแล้วเราจะแบ่งบุญกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งเปรตสัมภเวสีผู้ล่วงลับจงรอรับส่วนบุญ ส่วนกุศลกับลูกที่ลูกได้ตั้งใจสวดมนต์ในครั้งนี้ด้วยเถิด บทบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทบูชาหลวงปู่ดูนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญญูนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญญูนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญญู พี่จะเอ่ยชื่อนะขององค์พ่อด้วย โอมศรีคเนสายะนมหะ แล้วก็หลวงพ่อพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุต นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจัมมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจัมมหาเถรังอหังวันทามิสุรโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ มณีพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ มานั่งสมาธิกันนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าเวลานั่งสมาธิทำหน้ายิ้มยิ้มเนาะแต่ก่อนนี้ก็ไม่เคยฝึกหน้ายิ้ม มีแต่นั่งแบบ <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะว่าตัวเอง
และฉันต้องการเงินเพื่อซื้อตั๋วไปดูเขา ทอมเธอมีพี่น้องหรือเปล่า เด็กไม่ดีเด็กน้อย บางเวลาฉันจะเป็นพี่สาวให้เธอได้นะ มาสนุกกันเถอะ
<laughs>
ทีนี้เราพี่เยอะเหมือน ชอบสิแต่ฉันต้องกลับไปหาน้องชายแล้ว โอ้โหคุณร้องนะ อยากแกล้งคนเป็นครั้งสุดท้ายไหม ทิงจะช่วยเธอเอง ต่อไปทิงจะคอยแกล้งคนอื่นกับเธอเอง สัญญานะว่าจะเป็นเด็กดื้อ โอ้ยน่ารักจัง ชอบกินขนาดนี้เลยเหรอยอมรับเขาที่มาเพิ่มให้นะ ว่าไงหรอ โอ้ไม่นะ ทองเธออยู่ หัวฉันโอ้แว่นตาฉัน โอ้ของนี่ ไม่นะของนี่ ฉันบอกว่าฉันจะอยากไปฆ่าตายอยู่นะฉันจะช่วยเธอเองเหรอ ทำได้ดีนี่ฉัน โอ้โอ้หนีเลยขอ โอเคไหมเด็กน้อย พี่เลี้ยงเด็กนี่เป็นปีศาจชัดๆ มาถึงเวลาพอดีเลย ที่บ้านรกนะทองเลี้ยงไป โชคดีนะ คิดว่าทำได้เหรอวันนี้ได้ที่ฉันมีพลังเคลื่อนไหวเร็ว ก็เหมือนเธอนั่นนะ โอเคเสร็จแล้ว ขอให้สนุกนะ ไม่ได้ตั้งตัวเลย ต้องพักผ่อนนะ ฉันดูเว็บวับเหมือนเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ว้าว โอ้ได้ผล โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว ทีต้องช่วยเขา เป่าลูกโป่งเราเป็นวิชาของฉันตอนเรียนที่ Academy Vampire นะ เอาล่ะเมื่อเสร็จแล้ว
ทุกคน
ฉันต้องไป
นั่งก็คือง่วงนอน <laughs> หรือว่าอยู่ไกลเสียงคนพี่น้อง นั่งแล้วเนี่ยเขาเนี่ยบอกว่าสวดมนต์ให้สวดก่อนนอนได้สิดีค่ะพี่น้องผู้ใดนอนหลับยากก็สิหลับสำบายจ้ะ ข้าพเจ้านิตยากรโสภา ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ขอบารมีหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วสามแดนโลกธาตุนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกขั้นสูงสุดขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาทั้งหลายในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระราหูเจ้ากรุงพาลีโอปติกะ พระพิรุณพญาครุฑพญานาค พร้อมบริวารคนทัน พญานาคไปแล้ว <laughs> พระโพธิ์สุขพระเพิงพระพายพระพิรุณพญาครุฑพญานาคอีนี่แหละพร้อมบริวารคนทันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนามที่ยังเวียนว่ายในวงสงสาร13ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับ มหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยทั่วทุกตนทุกคนทุกท่านเทอญ อ่ะต่อมา สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาเนตยังพลังอรหันตาในเตชีนะลักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาเนตยังพลังอรหันตาในเตชีนะลักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาเนตยังพลังอรหันตาในเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ คำอธิษฐานร่วมบุญกล่าวเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจการงานการเงิน ครอบครัวความรักการเรียนสุขภาพและให้เกิดความสำเร็จในเรื่องที่ปรารถนาเร็วขึ้น ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองนะคะ นิตยากรโสภาผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญญูขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมี10 ทัศ อันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้เกิดความคล่องตัวในทุกเรื่องสิ่งอันใดที่ติดขัด ขอให้เกิดความคล่องตัวสิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไปอันหนึ่งขึ้นชื่อว่า ความอดอยากความลำบากความยากจนความไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรอคอยจงอย่าให้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่นิพพานด้วยเถิดและโดยเฉพาะขณะนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่อง สาธุเรื่องการเงิน ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ นะทุกคน การงาน ขอให้งานจากที่มีงานอยู่แล้วก็ขอให้มีงานเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ ครอบครัว จากที่อาจจะวุ่นวายทะเลาะกันก็ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสงบสุขแล้วกันเนาะความรัก ก็ขอให้เราเนี่ยรักตัวเองมากๆแล้วก็จะเข้าใจคนอื่นแล้วก็รักคนอื่นมากๆนะแล้วก็จะมีคนอื่นนะมารักเราเยอะแยะมากมายเนาะขอให้มีคนรักเมตตาอุปถัมภ์ในสิ่งที่เราทำเนาะทุกคนการเรียนรู้กับครูบาอาจารย์คนสำเร็จเอาความรู้นั้นมาเรียนแล้วมาสร้างตัวตนขอให้ลูกเป็นคนหนึ่งที่ ประสบความสำเร็จเหมือนครูบาอาจารย์ สุขภาพร่างกายตอนนี้หนูมีอาการอยู่ตรงนี้ก็ขอให้เขาแบบ หายได้แล้วก็มีทางมียารักษาให้หายขาดได้แล้วก็กลับมาร่างกายแข็งแรงสุขภาพมีปัญหาสุขภาพตรงไหนเนาะ อ่ะ โดยเรื่องของการงานและการเงินเนี่ย เราอาจจะชัดเจนหน่อยนะว่า เราทำอะไรอยู่อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย หนู ขายสบู่ขายครีมขายกันแดดขายดีท็อกอยู่ อ่ะขอให้หนูขาย กันแดดขายครีมได้เท่านั้นเท่านี้ อ่ะแล้วหนูจะขยันตั้งใจสร้างคุณค่าช่วยเหลือผู้คนก็ขอให้หนูได้สมปรารถนา หรือแม้หลังจากนั้นคุณอยากได้อีกหรืออะไรนะขอให้หนูมีเงินเหลือเก็บหรือแม้กระทั่ง เหมือนที่ได้อยากได้มาม่าใช่ไหมพี่ก็ได้มาม่ามาฟรี อยากได้ไข่ใช่ไหมก็ไปขอบคุณบอกรักไข่ก็ขอให้เรารู้สึกว่าเราได้ไข่มาฟรีๆแน่นอน เราต้องการไข่เนี้ย มาเอาไว้ ไหว้หลวงพ่อโสธรนะหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าสวดมนต์ภาวนา หรือแม้อยากได้พวงมาลัย ดอกไม้ไว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาหารคาวหวานขนมโมทกะก็ขอให้ลูกเก็บเงินได้สำเร็จหรือแม้กระทั่งได้เงินมาฟรีๆฟุกๆโชคลาภก็ขอให้ลูกได้นะ ถ้าหากว่าลูกค้าขายตามเป้าหมายที่ลูกตั้งไว้ประสบความสำเร็จ มีรายได้เท่านั้นเท่านี้แล้วลูกอ่ะจะทำตามสัจจะ อย่างตัวเราเองอ่ะเราก็อธิษฐานไว้แล้วนะคือในใจเราบอกว่าถ้าสมมติว่าลูกไม่สวดทุกวันแต่ว่าลูกก็ สวดแค่วันเดียวได้ไหมที่เหลืออธิษฐานจิตแล้วก็ลูกลุยทำเลยขอให้ลูกมีสติได้ไหมนะใจหนึ่งก็อยากจะอธิษฐานบอกหลวงตาแบบนี้ว่าหนูไม่สวดทุกวันได้ไหมแต่ว่าหนูมีสัจจะในใจละว่าวันหนึ่งอ่ะจะอยู่ในศีลในธรรมหรือแม้กระทั่งสวดบ้างไม่สวดบ้างหนูจะทำตามสัจจะที่หนูขอพรไว้ แต่ขอให้หนูทำได้ของนี้ได้ในสิ่งที่หนูอธิษฐาน อย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วการสวดมนต์เนี่ยเขาให้สวดเช้าเย็น เพื่อล้างพลังงานลบๆออกจากสมองของเราค่ะแล้วก็จิตใต้สำนึกหรือข้างวิญญาณข้างในของเราค่ะ เขาเรียกว่าล้างกรรมเก่าให้เจอแต่กรรมใหม่กรรมดีๆนั่นเองค่ะนะคะพุทธัสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตา พุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิ พี่เคยแผ่บุญให้แม่ยานางนะคะสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับรถนะทำบุญทำกุศลแผ่บุญให้แม่ยานางนะแล้วท่านอาจจะอวยพรท่านจะทำให้เราได้งานได้เงินเยอะๆขึ้นค่ะ พี่เคยลองทำแบบนี้แม้กระทั่งพี่อธิษฐานขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศว่าขอให้แฟนเนี่ย ได้มีงานเยอะขึ้น เราอาจจะอธิษฐานเลยว่าเราไม่รู้จะได้ตอนไหนก็เขียนเลยว่าวันละเท่านั้นเท่านี้ เราระบุเลย แต่ก็ได้มาจริงๆนะ พอได้ถ้าสมมติเราทำบุญใช่ไหมก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหนูอาจจะไม่ได้ไปทำบุญที่วัดหรืออาจจะเป็นทำทานในการซื้อของอยู่ของกินให้ผู้คนก็ขอให้เป็นผลบุญด้วยกันด้วยได้ทั้งนั้นเนาะ ก็ขอให้พระพุทธเจ้าท่านรับรู้รับทราบกับสิ่งที่ลูกทำบุญด้วยการไป ซื้อของอยู่ของกินแล้วกันบางทีอาจจะไม่ได้ไปวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือถ้าหากว่าเรามีเงินเยอะๆจริงๆตอนนั้นคือจะไปทำบุญที่วัด นะ แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน คาถาเงินล้านค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไปวัดไหนก็ได้ตามใจเราที่เราอยากจะไปนั่นแหละค่ะทุกคน หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำให้ภาวนา3จบ9จบทำให้เจริญทรัพย์เงินทองไม่ขาดมือคาถาเงินล้านนะคะสวด3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติภุมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราภูมีเตพาหุหาติพุทธามะอะอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะ มณีมามะพุทธัสสะสวาหู สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสักสิโมภุมมาสมหาเทวาสเพยขาปรายันติ ภุมมาสมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราภูภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธาสามณีมามะพุทธาสาสวาโหสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสักสิโมภุมมาสมหาเทวาสเพยคาปรายันติ ภุมมาสมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตพาหุหาติพุทธามาอาอุ นะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสามณีมามะพุทธสาสวาโห สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เทพแห่งปัญญาบารมี บูชา3จบ9จบ จะบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง มุนินทะ วัฒนัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนาเยตังมะนัง มุนินทะ วัฒนัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนาเยตังมะนัง มุนินทะวัฒนัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนาเยตังมะนัง